โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้ใน mini world นะ ซึ่งผมจะมาทำ trigger อย่างที่สองกันนะ ผมคิด trigger ตั้งนานเนี่ย เพราะว่าไอเดียผมตันมากตอนนี้ไม่มีคลิปจะลงแล้ว โอเค มาทำ trigger นี้กันเลยนะ trigger ผมจะเรียกนี้ว่า trigger การ ทำให้ เรากินอาหารแล้วเราจะติดสถานะหรือติด trigger อะไรต่างๆนะ ซึ่งก็มาดูกันเลยดีกว่านะ ซึ่งอย่างแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือการสร้าง trigger ก่อนนะการสร้าง plugin ก่อนนะ เราก็สามารถใช้ plugin ต่างๆได้เลย ที่ผมก็จะใช้สิ่งนี้นะคากิพิสดารเป็นโมเดลนะ ตั้งชื่อว่า คากิ อ่ะตั้งอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ใครจะตั้งอะไรต้องตั้งอย่างนี้นะ อันนี้คือระยะเวลาการใช้นะ เอา 2.5 เพิ่มค่าความหิว 100 เพิ่มพลังทนความหิว เพิ่มพลังทนความหิวคืออะไร คือจะทำให้ ความหิวจะลดช้าลงนะฮะ ซึ่งผมก็ปรับสูตรไปเลย รักษาเลือด อันนี้แล้วแต่ว่าจะปรับไหมฮะ โอเค แล้วก็อย่าลืมเรื่องของสถานะด้วยนะฮะ สถานะ อันนี้คือรูปร่างนะผมอย่าเอารูปร่างนี้กันละกัน ตั้งชื่อว่าตีแรงขึ้น โอเคนะ แล้วเราก็ต้องกดไปคำว่าเพิ่มไม่ใช่นี้ เนี่ย ผู้เล่นจะสามารถเลือกได้ อันไหนบ้างนะ ผมไม่แน่ใจนะผู้เล่นสามารถเลือกได้สองอย่างนี้นะ ก็คือหมัดจะเป็นการเพิ่ม damage โดยตรงเลยก็คือ มันจะเพิ่ม damage ไปตามที่มันบอกนะฮะ ส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันคือเปอร์เซ็นต์ที่สมมุติว่า damage ของ หมัดคุณเนี่ย คือ10อันนี้มันก็จะไปหา10ก็คือจะเพิ่มมา2นะ ถ้าเรา up ไป 20% หรือเปล่านะ ผมไม่ได้เก่งคณิตมาก ความเสียหายทั้งหมดนะจะเพิ่มเป็น 20% 100% เลยดีกว่า 1,000% โอ้โห แข็งแกร่ง อันนี้ก็สามารถเทคนิคพิเศษอะไรได้นะฮะ แล้วแต่เลย อันนี้ก็เสียง เสร็จแล้วนะ ก็ทำการใส่เข้าไปในตัวของเรานะ โอเคนะ แล้วก็กดเข้าไป โอเคนะ เราก็จะมาทำกันเลย ผมจะเรียก trigger ก็แล้วกันนะจะตั้งชื่อมันว่า กินคากิ รู้สึก epic ปกติผมก็ไม่ได้ตั้งชื่อหรอกฮะ เมื่อจะกดเข้าไปคำว่าผู้เล่นใช้ไอเทมนะต้องเป็นบรรทัดที่ 4นะฮะไม่ใช่บรรทัดที่3บรรทัดที่3จะเป็นการใช้ไอเทม และถามว่าเฮ้ยน้องหรือคุณหรือพี่มันแตกต่างยังไงสิ้นเปลืองไอเทมคือทำให้ไอเทมชิ้นนั้นหายไปนะครับส่วนใช้ไอเทมก็คือไอเทมอะเรายังถือไว้อยู่แต่ว่าเราใช้เป็นการใช้ไอเทมคือใช้ skill อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะกดอย่างนี้ แล้วก็กดไปที่เงื่อนไขนะครับแล้วก็กดไปที่ไอเทมแล้วก็กดคำว่าการตัดสินประเภทไอเทมนะครับแล้วก็เลือกไอเทมเลย ผมก็เอา คากิมานะ แล้วก็กดคำว่าผู้เล่นนะเพิ่มการกระทำได้รับสถานะ กดไปแล้วก็เลือกสถานะไปนะ เท็จก็คือเป็นเวลาต่อเนื่องอย่างถาวรก็คือจะทำให้มันถาวรแบบอยู่ได้ไปเลยดีได้ไหมถ้าตอบเท็จก็คือจะอยู่ไม่ได้นานแต่ถ้ามันเป็นแบบเท็จศูนย์ก็คือมันจะอยู่เป็นแบบนิรันดร์เลยนะส่วนถ้าเป็นแบบจริงเนี่ยก็คือจะทำให้มันอยู่ตลอดยืนยาวเลยยกเว้นแต่คุณจะปรับตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ นี่นะครับ สามอันนี้นะอย่าถอดหลังความตายก็คือถ้าตายปุ๊บเนี่ยมันจะไม่หายไปถ้าเราเปิดนะแต่ถ้าเราปิดเนี่ยตายแล้วมันจะหายนะฮะ โอเค เราก็จะมาทดสอบกันนะอมจะเอาสัก30 วิกันละกัน มาดูกันนะฮะมันเป็น trigger ง่ายๆครับหลายๆคนน่าจะทำได้อยู่แหละ หยิบขึ้นมานะ เห็นดีไหม แล้วก็หันอย่างนี้นะ ลืมบอกนะกินหมดนี้ไม่ได้นะฮะ กินหมดนี้แล้วมันจะไม่เกิดผลนะฮะต้องอันนั้นก่อน นี่แล้วก็กิน โอเคนะคุณรู้สึกอะไรมั้ง I'm feel strong โอเคนะ เราก็จะทดสอบในการตีของพวกหุ่นต่างๆนะว่ามันจะแรงขึ้นจริงหรือเปล่า โอเคนะก่อนกิน ก่อนโอ้อย่าสนใจชุดที่ผมใส่กันแล้วกันโอเคนะเราก็จะมาลองกัน มานะกินก่อน ตอนแรกเข้า5นะกินเข้าไป5 5 5อู้แข็งแกร่ง ตีแรงชิบหายเลย โอเคนะ มันก็จะประมาณนี้ ไม่กัน เอาคากิแว่นหัวแม่งไอเวน โอเคนะฮะ นี่คือ perk ปลักไม่ใช่ trigger ทั้งหมดที่ผมจะทำในวันนี้ ซึ่งมันก็อาจจะหมดแล้วก็ได้มั้ง ถ้าใครอยากรู้ trigger อะไรเพิ่มเติมนี่ก็มาขอผมได้นะผมทำได้ผมก็จะทำ โอเคนะฮะ แล้วก็อย่างนะ คุณไม่ต้องใช้ประเภท item ในเหตุการณ์ก็ได้นะ คุณสามารถใช้อันนี้ได้เลย นี่นะ กดไปที่ผู้เล่นนะ กดคำว่าบรรทัดที่4นะกำหนดประเภทรายการด้ามจับนะฮะ ก็คือเราจับสิ่งอะไรอยู่นะ สิ่งไหนอยู่ อย่างเช่นคากิ อ่ะ เดี๋ยวคากิไม่มี โอเคนะ ยินดูนะ เอาสั่งเมม บางอันมันก็ไม่ได้นะฮะ อือหือเขาคงไม่นับอะดูท่าละ ใช่ฮะ ไอ้เกมแค่ test เฉยๆ test ก็คือทดสอบนั่นแหละ สรุปคือไม่ผ่านนะ ใช้คำว่า item นะครับ ห้ามใช้คำว่าด้ามจับ โอเค แค่นี้แหละ bye ลาก่อน